ลุงมาทำได้ 2 ปี
แต่งสาวปีแรก ออกปีแรกเลยครับแต่งปีแล้วออกเลยครับ
คือแต่งปีแล้วใจสูตรของอาจารย์มนชัยก็ออกเลย
นี่ครับขึ้นมาสักศอกหนึ่งออกหมดเลยหมู่นี่ยังแปลกใจเลยว่าสามารถทำลำไยออกได้อย่างไรกิ่งกระโดงจะพุ่งมาไวมากครับพอถึงฤดูยาวเป็นศอกเลยครับ
ออกเลย
ส่วนพ่อธรรมอยู่แม่ริมครับ
ตำบลขี้เหล็ก
ตำบลขี้เหล็กอำเภอแม่ริม
ย้อนไปสัก2 ปีที่แล้ว มีเจ้าลำไยที่สวนเจ้าเนี่ยเจ้าเก่าเปิ้นตึงบอกว่า ตึงบัติด
บติดครับเพื่อนหนึ่งบอกว่าบติดอย่างใดก็ตึงบติดเพราะว่าสองเจ้าแรกบ่สามารถทำได้คือติด
ของสวนพ่อธรรมเนี่ยเปิ้นฮ้องแต่งสาวเลย
แต่งสาวเลยครับ ปกติมีแต่คนว่าบ่ออกมันตึงบ่ได้สตางค์แน่อะ มันตึงบ่ได้สตางค์เพราะอย่างใดมันก็ตึงมามีน้อยแล้วผมบอกว่าบ่เป็นหยังผมมือใหม่แต่ผมมีสูตรดีผมว่าผมได้อาจารย์ดีผมจะลองดู สุดท้ายครับ ปีแรกออกมาซอกหนึ่งครับกิ่งกระโดงที่แต่งออกมาเนี่ยซอกหนึ่งเพื่อผลผลิตเลยครับพ่นจีจี้เข้าไป2รอบ พ่นสารดอกสุดยอดแถม2รอบ ประมาณ35วันดอกปุ้งหมดเลยครับเป็นจ้อเลยเป็นจ้อเสลียมขึ้นมาเลย
แล้วก็ ดู
นี่ครับ
นี่ผลผลิตของอาจารย์มนชัยเลย
ของ สูตรของอาจารย์มนชัยนี่เลยครับ สุดยอด
ค่ะ
7วันพ่น7วันพ่นครับนี่ครับ ดูเลยครับนี่ดู
อย่างลองกองรู้จ้ะ
ผลิต อันนี้ <laughs> อย่างลองกองเลยครับ
เนาะ
ไฮไลท์เลยครับนี่ สุดยอด
อันนี้ได้ตันใส่84
ยังใหญ่อยู่
32อยู่นะคะ
ได้ใส่84 32ไปอยู่3รอบ พ่อจะทยอยใส่จะแบ่งใส่กำน้อยสมมติว่าอาจารย์มนชัยก็คือใส่3กิโลพ่อก็จะใส่ครั้งละ1กิโล
อ๋อ3 รอบเลย ก่อนใส่กับหลังใส่84 32ต่างกันยังไงค่ะ
โอ้ก่อนใส่นี่ลูกมันก็ จะใหญ่จ้าหน่อยพอได้84 32ฮะผ่านไปสักอาทิตย์หนึ่งหันผลเลยครับจะหันพิษหูพิษตาขึ้นมาเลยครับปุ๋ยใส่ก่อนหน้าฟาด2วันแล้วก็พ่นฟาดปุ๋ยใส่ก่อนหน้าฟาด2วันแล้วก็พ่นฟาด
อ๋อ โรคกับแมลงตั้งแต่ใจฟาดอาจารย์มนชัยนี่โรคหนักก็ค่ะ
บอกให้มีนะลูกเนอะบอกให้มี โรคแมลงนะบอกให้รบกวนแต่ใดแต่ฟาดอาจารย์มนชัยเนี่ยปีแล้วยาฆ่าแมลงขวดเดียวยังเหลือเกินขวดครับ
อ๋อ
ลำไยเกือบ100 ต้นเนี่ยนะครับจะใช้เฉพาะช่วงทำใบเท่านั้นนะเพราะว่ากลัวว่าแมลงจะมากินใบ หลังจากนั้นมาก็พ่นฟาดแมงก็บ่ค่อยมายุ่งแต่ใดครับมันก็อยู่ของมันได้มาเรื่อยๆประหยัดต้นทุนตรงนี้ตัวครับประหยัดต้นทุนตรงที่ว่าเราไม่ได้ใช้สารเคมีเยอะแยะ
อ๋อ อ๋อ
ตอนมาซื้อปีแรกตัดขว้างวันละไป 2-3 กระสอบ พอใช้สูตรของอาจารย์มนชัย
อืม
ดูได้เลยครับบะหมี่นะฮะ พุ่มไม้กวาดนี่แทบจะบะหมี่เลยแต่ก่อนนะพุ่มไม้กวาดเยอะใบมันเหมือนใบผสมบูรณ์นะ ทั้งผลิตภัณฑ์รวมๆกันแล้วมันช่วยพยุงกันช่วยหนุนกันทำให้ได้ผลผลิตออกมาเป็นอย่างนี้แล้วก็โรคต่างๆก็หายไปโดยที่ไม่ต้องใช้ยา
ค่ะ อืม เทียบต้นทุนของสูตรอาจารย์มณชัยต้นทุนเป็นไงบ้างคะ
ต้นทุนของอาจารย์มนชัยจะถูกกว่าเยอะและก็ทำง่ายตัวเข้าใจง่าย
และผลผลิตต่างกันก็
ผลผลิต โอ้แตกต่างจากสูตรอื่นเยอะแยะ รีบๆเลยครับทำสวนมานี่2
อืม
ปีใช้สูตรอาจารย์มนชัย2 ปีบะพิดหวังจัมโบ้เยอะมากนี่บินมีบินให้ดูครับมีบินให้ดูของปีแล้วครับทำลำไยได้6 ตันปลายครับ
อืม
จัมโบ้ได้4 ตัน A ได้2 ตันครับ B ได้แค่800แต่ก่อนลำไยแบบใช่อย่างนี้ครับลำไยเนี่ยจะโทรมมากเลยลำไยเนี่ยโทรมใบเหลือง ก็เลยเอาสารปรับสภาพเดนของอาจารย์มนชัยเนี่ยนะสารปลดล็อก
ปลดล็อกได้ไหมก็ค่ะ
สารปลดล็อกนะเขาใส่พอเจอเข้าไป 2 ปีแรกนี่ก็เห็นแล้วครับฟื้นตัวหมดเลย
อืม
นี่ครับลำไยครับที่เปิ้ลว่าบออกครับผมสามารถทำออกหมดเลย อยากจะแนะนำนะครับสูตรของอาจารย์มนชัยฟาดมนชัยอยากจะแนะนำว่าคือลองใช้ดูเปิดใจให้กว้างลองพอสักครั้งเราจะได้รู้ว่าผลผลิตและต้นทุนแตกต่างจากเจ้าอื่นเยอะแยะของอาจารย์มนชัยถูกต้นทุนก็ถูกใจก็ง่ายผลผลิตก็ดี นะผมเห็นแต่ที่อื่น เดือดร้อนเรื่องขาดทุนกันเพราะทำจัมโบ้ไปได้แต่สูตรของอาจารย์มนชัย รับรองจัมโบ้มากันนำครับนำตลอดจัมโบ้นำเอเลยครับ